ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW X4 นะครับ รหัสตัวถังคือ G04 นะครับ รถคันนี้เนี่ย มาพร้อมระบบเครื่องเสียงแบบ HARMAN KARDON นะครับ เราได้ทำการติดตั้งชุดลำโพง Audison ตรงรุ่นเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงกลางแหลม ลำโพงซับใต้เบาะนะครับ ทุกอย่าง 100% plug and play ไม่มีการดัดแปลงรถนะครับ ไม่เจาะรถ ไม่ตัดสายไฟใดๆ ทั้งสิ้นของตัวรถนะครับ เดี๋ยวงานติดตั้งเราไปรับชมกันนะครับ ผมนำลำโพงมาให้ชมกันก่อนนะครับ ระหว่างลำโพง HARMAN KARDON นะครับ ที่อยู่ใน X4 G04 เนี่ย ทางด้านขวามือเราเป็นกระดาษ แม่เหล็กตัวแค่นี้นะครับ มีโลโก้ BM วัสดุคือ OEM นั่นแหละนะครับ Tweeter เป็นแบบนี้ เป็น BM ปกตินะครับ แล้วก็จะมี C คอมมาตัวหนึ่งนี่นะครับ HARMAN KARDON เป็นแค่นี้เองนะครับ หลายๆ คนชอบไปวาดฝันว่าลำโพง HARMAN KARDON จะอย่างงู้นจะอย่างนี้ ในเมืองนอกเนี่ยเขาเอาลำโพง HARMAN KARDON ออกกันนะครับ ถ้าจะเห็นเนี่ยไปดูใน eBay ได้เลย ขายกันเพียบเลยนะครับ ถอดทิ้งกันนะครับ ตัวลำโพงที่เราเปลี่ยนใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็น Audison นะครับ เป็นตัว Prima BMW ตรงรุ่นเขาเลย จะเห็นได้เลยว่ารูน็อตเห็นไหมฮะ รูน็อตตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะ จะมี Passive Crossover ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะไม่ได้เป็น C คอมแบบนี้ละ แล้วก็ Tweeter เนี่ยจะเป็น Silk Dome คือเป็นผ้าไหมนะครับ ด้านใน แม่เหล็กจะมาเริ่มเลยเห็นไหมฮะ แค่น้ำหนักเอามาถือดูก็รู้แล้วครับว่ามันต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างลำโพงเดิมกับลำโพง Audison นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของซับวูเฟอร์นะครับ ใต้เบาะนะครับ ของเดิมเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะมีรูน็อต4ตัวที่มุมแต่ละด้าน ตัวใหม่เนี่ยที่เราติดตั้งของ Audison นะครับ ก็เป็นรูน็อตเหมือนเดิม 4 รูในแต่ละมุม หัวปลั๊กด้านบนเนี่ยนะฮะเหมือนกัน ติดตั้งเข้าไปที่ตัวตู้ที่เป็นพอร์ตนะครับ ของเดิมทั้งหมดเลย หลาย ๆ ท่านได้รับรถตัวรุ่นใหม่ ๆ มาแล้วเนี่ยที่เป็น HARMAN KARDON สิ่งแรกเลยเนี่ย หลังจากที่ได้ฟังแล้วคือเบสในระบบ HARMAN KARDON แทบไม่มีเลยนะครับ แต่ตัว sub ตัวนี้เนี่ยหลังจากใส่เข้าไปแล้วเนี่ย จะมีประสิทธิภาพเบสที่เพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี 30% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบกันต่อนะครับ นี่ลำโพงชุดหน้านะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมรูน็อตเดิมเห็นไหมครับ ไม่มีการแปลงรถนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยจะเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเขาเลยเสียบเข้าไปชวบ จะมี passive crossover ด้วย ซึ่งเราติดตั้งไว้อยู่ด้านข้างตรงนี้ เวลารถสะเทือนก็จะไม่มีเสียงนะครับ ส่วน Tweeter นี่จะเป็นลำโพง Tweeter นะครับ เบ้า HARMAN KARDON ติดตั้งตัวลำโพงใหม่เข้าไป จะอยู่ด้านในนี้ ติดตั้งพอดีเป๊ะ จะเป็นตัวสลักปลั๊ก ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งใช้ปืนกาวหรืออะไรยิงเข้าไปนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยตรงรุ่นของเขาหมดเลย แล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวนี้ประกอบกลับเข้าไปตามตำแหน่งเดิม อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงหน้านะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันนะครับ รูน็อต3รูนะครับ และเดี๋ยวก็จะเป็นในส่วนของ Tweeter นะครับ ที่ติดอยู่ที่แผงประตูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ ตัวลำโพงหลังนะครับ ตัว Tweeter จะถูกติดตั้งอยู่ตา ตัวที่เป็น panel ตัวนี้นะครับ ปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊ก and play เสียบชวบอย่างเดียว ไม่มีการตัดสายไฟนะครับ และไม่ต้องเอา กาวหรือกาวร้อนหรือกาวแท่งอะไรมายาด้วยนะฮะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันตรงรุ่นของเขาอยู่แล้ว ตัวขาล็อกต่างๆเนี่ย จะล็อกได้เลย 100% นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของลำโพง center นะครับ นี่ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รูน็อตตรงกัน tweeter อยู่ด้านบนนะครับ ไม่แปลงรถเช่นเดียวกันนะครับ ขันน็อตเสียบปลั๊กติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราก็ทำการปิดตะแกรงกลับเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวซับใต้เบาะเข้าไปแล้วนะครับ พร้อมตัวตู้ที่เป็นตู้สำเร็จของเขาเนี่ย ประกอบกลับเข้าไปก็ยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ส่วนปลั๊กเนี่ย จะเป็นปลั๊กตรงเดิมของเขาเลยเห็นไหมฮะ เสียบชวบก็เสร็จละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซับใต้เบาะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวตะแกรงตัวนี้เนี่ยเข้ามาปิด เพื่อขันน็อต4ตัวแล้วก็ประกอบกับ พร้อมกับตัวเบาะเนี่ย ดันลงแล้วก็ขันน็อตที่ตัวเบาะตาม ล็อกของเขาก็จบหมดเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ หลังจากติดตั้งตัวลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการปิดแผงประตูกลับเข้าไปนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ตัว tweeter จะถูกฝังเข้าไปแทน tweeter ของ HARMAN KARDON เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงเสียงกลางก็ถูกติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงหน้านะครับ ชุดหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถูกติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับลำโพง tweeter ก็จะอยู่ในแผงตัวนี้ ส่วนลำโพงเสียงกลางก็อยู่ในแผงตัวนี้นะครับ ประกอบงานเก็บกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จากที่ประกอบ ฝา ครอบลำโพงกลับเข้าไปนะครับ ก็ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพง center นะครับ ซับใต้เบาะเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราประกอบเบาะกลับเข้าไปนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ตะแกรงจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว X4 G04 นะครับ กับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง ระบบลำโพง Audison ตรงรุ่นนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ เข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมตรงได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel 2DINthailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ